แม่นั่นบ่
เงินแปดร้อยแล้วต่อเดือน
จ้า
อัน
คำนวณเอาเอง
เก้าสิบปี
อีหยังก็พอ
แปดร้อยแต่ละเดือน
ได้เงินผู้สูงอายุแปดร้อยล่ะ <laughs> คักขนาดเลย
เอาแม่ได้เก้าแล้วคือบ่ได้เก้าร้อยล่ะแม่
อ้าว
ต้องเก้าสิบเนาะจึงได้เก้าร้อย
บ่ทันอันนี้เด้เพิ่นบ่ลงเพิ่นบ่ลงชื่อ
มีแต่นับนี่แต่ดอก
บอกค่ะ
เพิ่นบ่เซ็น
โหมาแต่ไสแม่เขาเป็นคนบอก
อ้าวก็แม่นนั่นตัว
เดี๋ยวให้ร้านติดไม้ในเด้อร้านติดไม้ไปเสียเนี่ยเออ
เอาหยังน้อมาติด
ไม่เฮ็ดให้มันมีเสียง เอาสิถามแล้วเด้อบัดที่นี่ <laughs> ยายอันชื่อว่ายายหยังก่อค่ะ
ข้อยชื่อแม่มี
อันอายุจักปีละปีนี่
มันก็เก้าสิบปีนี่ติ
โอ้แปดสิบเก้าเก้าสิบปีล่ะ
อืมอืม
เป็นจั่งใดเรื่องที่ดินที่ดอนทำมาหากิน
จักแล้วบ่รู้จักนำดอก
มันยากจั่งใด
โอ้ยจักยากคือบ่ยากแม่ก็บ่จัก
ยากบ่ยากเจ้าก็ได้
เอ้า ยากบ่ยากคือ
ยาก
มาอยู่เดี๋ยวนี้ละ
ได้มา ยากบ่ยากคือได้มา
ยากมาได้
ยากตรงที่เขาว่าเจ้าเป็นคนขายแม่บอกน้องบอกลูกบอกหลานไป
จักกิโล
ขายเขา
ว่าเจ้านั้นได้เงินยี่สิบแปดล้านก็บอกลูกไปติล่ะ
เขา เขาก็บ่รู้จัก เขาบ่รู้จักเลยเขาบ่ได้ขายพอบาทพอสลึง
อืม
เออ
บ่รู้จัก
ที่ยายได้มาลำบากอยู่ซุมื้อนี่
จ้ะ เออ
ทั้งทั้งที่แม่เราก็เห็นอยู่เนาะว่าแม่เราอยู่ที่ที่สาธารณะบ่มีไฟนำ
อืม ก็ยังว่าเขาว่าบอกหอยน้ำหมู่นั่นก็เห็นอยู่ตัว
อ๋อ
ชูลูกกิน
อืม
คันฉันมันคันขายปานนั้นก็ซื้อแม่งจึงยินขี้ท่อนเดียว
อ๋อแล้วเป็นจั่งใดอั่นความเป็นพี่เป็นน้องที่อะที่เขาเจ้าเว้าอยู่ในหั้นว่าสิเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าได้อยู่บ่หรือจั่งใด
นี่ล่ะผู้ซอยดาวเย็นดาวเพ็ญบ่ให้จมน้ำตายกับผู้นี้
แม่นค่ะ แม่น
เอ
ล่ะผู้นี้ล่ะ
แม่เรานี่
อ
อืมแม่เฮานี่ล่ะ
ได้ไปเลี้ยงควายอยู่หั้น
ลอยน้ำจมปอดปอดอยู่กับผู้นี้ล่ะซอย
ไม้กันเท้าเลาได้ดึงขึ้นมา
อ๋อ
อืม พี่น้องไทบ้านลาดบ่ตายคาน้ำ
แต่ที่ที่ได้มามื้อนี้คือประเด็นแม่เราได้ไปเกี่ยวว่าแม่เราเป็นคนขายนั่นนะ
ประเด็นหยัง
จั่งว่าได้มา
อ๋อ ยายตั้งอายุแปดสิบเก้าสิบก็ยังได้มาอยู่เนาะ
เนาะ อืม แม่น ทั้งทั้งที่บ่ได้รู้เรื่องอิหยังเลยนั่นนะ
แม่ดอกบ่ฮู้
อ๋อ
ลูกไข้อ้ายก็ปวดแข้วก็ได้มา
อีหยัง
เพราะหยังติ
อืม
เพราะห่วง
อ๋อ
คนได้เงินยี่สิบแปดล้านนี่นะได้ลำบากขนาดนี้ อยู่ก็ได้อยู่งมมืด ไฟก็บ่เคยได้ใช้ไฟฟ้าน่ะ
อ๋อ
ซื้อข้าวกิโลกิน
อืม
อืม
อยู่ไสล่ะเงินซาวแปดล้านจังว่าได้มา
เนาะแปลกบ่ล่ะ
อืมเขาว่ายายอั่นขายที่ดินได้เงินซาวแปด
ไผสิบ่แปลกแม่น
อืม
ล้าน
อืม
ว่ายายเป็นคนขายน่ะ นี่ล่ะต้นเหตุ
อ๋อ
นี่ล่ะยายมีบ่ทุกข์แต่ว่ายังทุกข์อยู่
ที่ได้มา มีแต่ชื่อแต่ว่าบ่มีเงิน
อ๋อ
เพิ่นนี่ล่ะคนเฮา
ก็อยากรู้แต่ว่าเป็นหยังต้องมีชื่อแม่เรานำจั่งซี้นะ ทั้งทั้งที่มันบ่ได้เป็นความจริงจั่งซี้นะ
คนมันกุละงุ่มบ่แม่นคนมันคำกลาง
อ๋อยายอยู่บ้านกุดละงม
แม่เราเกิด
แม
พู้นน่ะ
แม่น
่น
แม่เราเกิดอยู่กุดละงุม
จ้ะ
แล้วชื่อไปอยู่บ้านคำกลางได้จั่ง
อ๋อ
แม่เรานี่บ่ได้เกี่ยวอิหยังเลยนั่นนะที่แปลกคือ
ที่ ที่นาที่นายายที่นายายก็อยู่ที่บ้านนายายก็อยู่บ้านกุดระงมพู้น
บ่ได้เกี่ยวกับที่พิพาทของไทยราชธานีเลย แม่น
แม่น
โอ้
บ่ได้เกี่ยวกันกับไทบ้านลาดเลย
แล้วอิหยังให้ยายมายากนำล่ะบัดทีนี้
เออ
เออ
ก็ยากนี่ล่ะ ยากญ้อนเงินยี่สิบแปดล้านนี่ล่ะ
โอ้
เขาหาว่า
อืม
หาเดี่ยงใส่ยังว่า
โอ้
เดี๋ยวสิให้ค่าน้ำมันเมื่อ
ถ้าแม่เรามีปานนั้นหนูคงบ่ได้อยู่ทุกข์อยู่ยากปานนี้ดอก หนูก็คือสิได้เรียนหนังสือสูง ได้เป็นนาย ไอ้เจ้าใหญ่นายโตคือเขาเจ้าแล้วล่ะเนาะ
จ้า อ๋อ ปัญหาที่ยายได้มาก็คือยายถูกกล่าวหาว่ายายนั่นได้ขายที่ได้เงิน
แม่น
อืม
ซาวแปดล้าน
แม่น่ะบ่ฮู้ดังเสียง
อยู่นาคำ
แม่น
ดังสี
กลาง
แม่นว่าแม่
ทั้งทั้งที่นายายอยู่บ้าน
ว่าแม่เราว่ายาย
กุละงุม
ว่านางมีนี่ อยู่เป็นคนบ้านคำกลางเกิดอยู่บ้านคำกลาง
จ้า จ้า
แล้วช่วงหนึ่งได้หนีออกจากบ้านคำกลางไปจั่งซี้นะ ทั้งทั้งที่แม่เราบ่เคยได้ไปไสเลย
จ้า
นี่แหละเทื่อแรกที่แม่เรามากรุงเทพ
<laughs> จนอายุเก้าสิบแล้วเนาะเกือบร้อยแล้วจั่งได้มาเห็น
บุญหลาย
อ๋อ เออ
บุญหลาย
มันหนาวอยู่บ่ยาย
บ่
บ่หนาวตีนบ่ อยู่เรือนบ่ใส่เกิบบ่คะ
เย็นแล้วสิเย็นแล้ว
เย็นอยู่
บ่ใส่
เย็นบ่
เพิ่นน่ะ
บ่ได้ ตีนยายบ่หนีบ
อ๋อ
มันหักใจบ่ไหล
รองเท้าแล้ว
ใจเกิดใจบ่ไหลเลยออกฮ้อน
อ๋อ ออกร้อน สมว่าอายุยืนนำบ่ใส่เกิบนี่ล่ะบ่จักซะ
อือ อืมก็มาใส่สองเที่ยบาดนี้ก็ถือเอา
<laughs> เป็นหยังคือบ่ใส่อีก
มันออกฮ้อนยังมาออกฮ้อนนั่นนี่
บ่
คือเอาไฟจูดนี่
โอ้
บาดมาใส่ไปเนี่ยมันก็โพง
บ่
อืม
บ่ใส่เกิบมาโดนปานใดแล้วนี่
โอ้ยลนนั่นละ
<laughs>
คันอันเฮาอันนี่แน่นั่นคืออันใส่ไปแน่
มีหยังก็ถาม
ก็ได้ถือเอา
สรุปจั่งใดล่ะมื้อนี้ยายมากรุงเทพทั้งเทื่อ
ดีใจ
ได้เห็นหลายหม้องแม่ ได้เห็นสะพานทั้งทั้งที่บ่เคยเห็น
เออ
เสาก็เสาแบบใหญ่
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะ
ก็จนได้ว่าเอ้ยได้เสาใหญ่ๆจังซี่
เออเอา
เอาไปเฮ็ดเรือนคือสิลมบ่พัดติงเว้ยเพิ่นว่า
สรุปว่าบ่ได้เกี่ยว
อืม
บ่ได้เกี่ยว
อืมบ่ได้สน
อือ
เกี่ยวแต่ตรงที่ว่าเป็นหยังแม่เราคือได้ไปอันนี้นะ
อืม
นั่นแหละ
ขอชื่อนามสกุลคุณยายอีหลีแหน่
แม่ยายมีสมพงษ์
ยายมีสมพงษ์เนาะ
บ้านกุดระงม
สมพงษ์
อืม
คอควายการันต์
อ๋อ คอควายการัน บ้านกุดระงมเนาะอายุแปดสิบเก้าปี
สิเอาไปก็สิว่ายายมีเป็นผู้มอบให้ก็สิว่าอีกซะ
อืม
เออ
<laughs> ลายลักษณ์อักษรอยู่ในนี่เบิดแล้วล่ะ
ยาย ยายบ่ได้เกี่ยวข้องหยัง
เออ บ่ได้เกี่ยวข้องหยังกับไทบ้านคำกลางกับไทบ้านลาด
บ่บ่เกี่ยวอิหยัง
เกี่ยวตรงที่ว่าแม่เราไปขายที่บ้านคำกลางนั่นเด้
อืม เกี่ยวอยู่แค่นั้นแหละ
อ๋อ
อืม
แต่ถูกกล่าวตู่ว่าขายที่
กล่าว
แม
เนาะ
กล่าวเพ่ราะว่าคน
น
ถูก
บริสุทธิ์
เออ ถูกกล่าวตู่ว่าเกิดอยู่บ้านคำกลางแล้วก็
แม
อืม
ขายที่พ่
ขาย
น
ร้อม
ที่ได้ยี่สิบแปด
แม่น
เออเออ
ล้าน
พ่อแม่อยู่บ้านคำกลางพร้อมทั้งทั้งที่บ่เป็นจริงเลย
ยายมีอยู่กุดละงุม
อ๋อ
พ่อก็อยู่กุดงแม่ก็อยู่กุดงบ่ได้ไปถีบใด
เอ้า อืม ยาย อือ แล้วผู้ใดมาบอกว่ายายไปขายที่ยี่สิบแปดล้าน
โอ้ย จักผู้ใดแล้วมันน่ะบ่เบ้าอยู่โพโป่งโป่งอยู่
บ่
อืม มันเบ้าให้
แม่เลาก็ย้าน กลางคืนเลา
เออ
หันนี่ก็แม่ก็อยู่เถียงผู้
ก็บ่อยู่บ่นอน
จนเราบ่อยู่เถียงนา
เดียว
จนเลาบ่อยู่บ้านอยู่นาแล้วเดี๋ยวนี้
จนเราก็มานอนบ้าน
ตั้งแต่ ตั้งแต่รู้เรื่องนี้มาแม่ก็ป่วยมาตลอด
จ้ะ
แล้วมื้อนี้ผู้ใดสิให้ค่าเสียหายก็ยังบ่จัก
อืม
เออ
แก่เขามาตั้งเจ็ดร้อยแปดร้อยกิโล
แม่นบ่
อ๋อ
จั่งใดก็ต้องช่วยช่วยกันไปเฮ็ดจั่งใด
อืม
มาเฮา
เดือดร้อนกันทั้งสอง
เออ
จ้ะ
ฝ่าย ทั้งเพิ่นทั้งเรา
จ้ะ
ทั้งสามคน
บ้านลาดเพิ่นก็ดีอยู่ดอกมีหยังเพิ่นก็ช่วยอยู่
จ้ะ ยายก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ อายุมั่นขวัญยืนเด้อโดนเด้อ
สาธุลูก สาธุลูกว่าจังสัน ให้ช่วงให้เศร้าให้อยู่ดีมีแห้ง
จ้ะ ขอให้ยายนอนหลับหายไข้หายป่วยบ่ต้องคิดหลายดอก
มีหมู่ม่วน
หลายแหล้วเนาะ
เฮ็ดหลายเลย
ตอนที่มีหมู่คุยอยู่นี่คุย
คิดหลาย
จ้ะ
จ้อง แต่ว่าหาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวก็เศร้าแม่นบ่
มันบ่รู้ดอกความคิดผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ารู้ว่านอนบ่หลับแล้วล่ะ หงุดหงิดแล้วล่ะ
เขามาขาย
ย้านแต่เขามาฆ่าเจ้าของ ย้านแต่เขาสิมาเอาเงินยี่สิบแปดยี่สิบเก้าล้านเพิ่นจักมาแต่ไส ทั้งทั้งที่เงินก็บ่มียังสิย้านอยู่ แล้วไผสิเป็นบ้ามาฆ่า
จังแล้วสิว่า เอามันก็น่าว่าสิว่า
ออกความอ้าย
สิว่าจัง มันมีเงิน ดี
เขา